ชื่อเอลซ่า ชื่อเอลซ่าก็มานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็มาเปิดคลิปอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะไอก็จะมาสรุปนะคะว่าน้องนะคะชื่ออะไรนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ตอนนี้น้องแบบร้องดังมากนะคะหลังจากที่ไอลงคลิปไปนะคะใน YouTube ก็ยังไม่มีใครคอมเมนต์แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ไอได้โพสต์ไปใน Instagram นะคะ ก็คือเป็นโพสต์ในIG ที่ไอขายของนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ IG isa_barbie shop นะคะ ก็คือไอโพสต์ใน IG นั้นไปนะคะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีคนแบบว่าคอมเมนต์มาในแบบว่าสตอรี่ที่ไอลงไปเยอะมากๆนะคะ มีคนเสนอชื่อมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวไอจะมาสรุปนะคะว่าสรุปแล้วนะคะ น้องชื่ออะไรกันแน่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือจริงๆตอนนี้น้องมีชื่อแล้วนะคะ คือได้ชื่อตั้งแต่ วันสองวันแรกนะคะ ที่ไออะลงไปใน IG นะคะ แต่ว่าไอเพิ่งมาทำคลิปนะคะ มาสรุปว่าน้องชื่ออะไรนะคะ ทุกคนจะได้รู้จักน้องกันนะ ตอนนี้น้องร้องดังมาก น้องแบบอยากเข้ากรงแล้ว เพิ่งให้กินแครอทไปนะคะ ทุกคนก็เลยแบบยังสงบนิดนึง แต่ตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มแบบดิ้นแล้วทุกคน ก็ยังกินอยู่นะ แล้วเมื่อกี้ให้ทำเป็นไม่กินนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะ เปิดชื่อนะคะทุกคน ทำยังไงดีอ่ะ คือถ้าไม่อุ้มก็คือจะไม่ได้เล่นน้องแล้วนะคะ เพราะว่าน้องแบบยังไม่ค่อยชินมือไอนะคะ คือเพิ่งอยู่ด้วยกันมาอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งเต็ม แล้วก็วันนี้อีก1อาทิตย์กับอีก1วันก็เป็น8วันวันนี้นะคะ ก็น้องอาจจะยังไม่ค่อยชิน แต่ว่าน้องให้อุ้มแค่นี้ก็คือแบบน้องน่ารักมาก น้องเก่งมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอให้แครอทน้องแป๊บนึงนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดรายชื่อกันดู ตัวอ้วนขึ้นเยอะเลย กินเยอะสิ อุ๊ย มา เดี๋ยวเรามาเปิดรายชื่อกันดีกว่า รอสักครู่นะคะทุกคน <laughs> กำลังแบบโหลดนะคะ นี่ นะคะ ชื่อแรกนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ให้ชื่อว่าไอมี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อทิมมี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นุ่มนิ่ม แล้วก็ต่อไปอีกชื่อหนึ่งคือเต้าหู้ ปุกปุยนะคะ แล้วก็ อุ๊ยอุ๊ย ตอนนี้น้องอยากจะลงแล้วอะทุกคน ทำไงดีคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องร้องแบบดังมากอะทุกคน ดูสิ น้องอยากลง โอเคครับ โอเค โอเค คือถ้าน้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสะกิดมือเบาๆอ่ะ เท่าที่ไอซ์ศึกษามาเขาบอกว่าน้องแบบไม่อยากให้อุ้มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไอซ์ขออนุญาตเอาน้องลงนะคะทุกคน น้องคงแบบไม่ได้อยู่แบบทางคลิปแน่เลยอ่ะ อุตส่าห์จะเอามาทำคลิปด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็ทำไงดีล่ะ น้องไม่ยอมอ่ะทุกคน น้องแบบอยากลงแล้ว น้องอยากลงแล้วทุกคน แล้วก็ปุยไปแล้วใช่ไหมทุกคน ต่อไปนะคะ ก็จะให้ดูอีกนะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อว่าโกโก้นะคะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือ เสี่ยวน้องไปหลังมาก <laughs> โอเค แองกัสทุกคน อาเธอร์ก็มานะคะ สายฟ้า <laughs> ก็ความเจริญ ชื่อว่าไอทึม เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ชื่อว่ามะม่วงก็มีนะคะทุกคน ชื่อแบบตลกตลกน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็น้องร้องดังมากทุกคน <laughs> ไปชื่อต่อไป โอ๊ย น้องกัดมือแล้วน้องอยากลงอ่ะทุกคน เดี๋ยวไอเอาน้องลงไปก่อน โอเคครับ ลงกรงครับผม โอ๊ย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 น้องกัดมือ น้องกัดมือ โกโก้ครับ เข้ากรงลูก โอเคนะคะ เอาน้องลงไปในกรงแล้ว เพราะว่าน้องแบบเริ่มงับมือนะคะ ก็คือแสดงว่าน้องนะคะ ไม่อยากให้เราอุ้มแล้วนะคะ อุ้มนานเกินไปนะคะ เขาก็จะมีปฏิกิริยาแบบนี้นะคะทุกคน เท่าที่ไอแบบศึกษาอ่านมาเวลาแบบเราอุ้มหนูนานๆน่ะ หนูพวกเนี้ย ถ้ามันแบบเริ่มงับมือนะคะ แสดงว่าน้องอ่ะอยากจะลงแล้วนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบไอศึกษามาเพียงแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ชื่อว่าวอฟเฟิลนะคะ ต่อไปนะคะ ชื่อว่าอะไรอีกอะมีอะไรนะ ทอม ชื่อว่า จอนนี่ก็มานะคะ จอนนี่ แล้วก็ชื่ออะไรอะ <coughs> อันนี้อะไรอะทุกคน ชื่ออะไรอะ นีโอ ชื่อเอลซ่า ชื่อเอลซ่าก็มานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ชิปปี้ แล้วก็มีอีกนะทุกคน มีคนแบบ request มาเยอะมากๆเลยอะ ไอก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่านำเสนอชื่อกันได้น่ารักขนาดนี้นะคะ อีกชื่อหนึ่งนะคะ ลูซี่ค่ะทุกคน แล้วก็ลูซ่า <laughs> ก็อีกชื่อหนึ่งชื่อว่า มูน แล้วก็ต่อไปนะคะ ชื่อว่ามอลลี่นะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ ชื่อโยอินะ <laughs> ชื่อแบบเยอะมาก ชื่อออกญี่ปุ่นละ โยอินะคะทุกคน แล้วก็ชื่ออะไรอะ มีนี่นะทุกคน โยอิไม่พอ โยโกะนะคะ แล้วก็ แบบมัน ประมาณนี้อะทุกคนได้ชื่อมาประมาณนี้นะคะ ได้ชื่อมาแบบประมาณนี้แล้วไอก็เลยไปถูกใจตรงชื่อโกโก้นะคะ ด้วยที่สีของน้องเป็นหนู3สีใช่ไหม มีสีขาวน้ำตาลแล้วก็ดำในตัวนะคะ ไอก็เลยชอบโกโก้นะคะ น่าจะเรียกง่ายแล้วก็แบบ คือน่าจะแบบเรียกง่ายแล้วก็น้องน่าจะแบบ ชินหรือเปล่าถ้าเราเรียกบ่อยๆนะคะ ก็ถ้าเรียกบ่อยๆน้องก็น่าจะชินนะคะ อย่างตอนนี้ทุกคนอาทิตย์หนึ่งอะที่ไอแบบว่าเกือบอาทิตย์สิ ประมาณ5วันนะทุกคนที่ไอแบบเรียกทุกวันเลยอะเวลาเดินหรือว่าเวลามาหาน้องอะทุกคนไอก็จะเรียกว่าโกโก้ครับโกโก้ครับโกโก้ครับจนบางทีอะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่บางวันอะบางทีไอเดินมาใช่ไหมแล้วไอเรียกว่าโกโก้ครับน้องก็เดินออกมานะคะทุกคนมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าน้องจำได้หรือว่าน้องจะออกมาทำอะไรนะคะ แต่ว่า คือแล้วหลังจากเมื่อวานก่อนอะทุกคน แบบน้องออกมาไอเรียกแล้วน้องออกมาใช่ไหมน้องก็จะมานอนแบบให้เราแบบลูบหัวน้องอะไรเงี้ยไอก็แบบอุ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ยทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็สรุปนะคะ น้องชื่อว่าโกโก้นะคะทุกคน ชื่อโกโก้เลยจ้า หลังจากที่หาชื่อมานานแล้วก็ขอชื่อไปใน IG นะคะทุกคนค่ะ ก็ไม่อดถ่ายคลิปกับน้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปว่าน้องโกโก้นะคะ ชื่อว่าอะไรก็คือน้องชื่อโกโก้นั่นแหละทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไอจะกลับกล้องให้ดูนะว่าตอนนี้น้องทำอะไร นี่นะคะทุกคน น้องกำลังกินแครอทนะคะ น้องกำลังกินแครอทที่ไอให้เมื่อกี้นะคะทุกคน กินใหญ่เลย คือจะบอกว่าครั้งแรกที่เอาแครอทมาวางให้อ่ะน้องไม่กินนะทุกคน น้องกินแต่อาหารเม็ดกับหญ้าแห้งนะคะ แล้วคือแบบหลายชั่วโมงผ่านไปอ่ะไอกลับมาดูปรากฏว่าแครอทหมดนะคะ ก็คือเหมือนแบบน้องยังไม่เคยกินใช่ไหม เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย แล้วเหมือนน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่ไอให้แครอทน้องอ่ะ น้องก็เลยแบบไม่กล้ากินอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ใช้เวลานานนะคะ กว่าน้องจะกิน พอกินปุ๊บ เวลาเอามาให้ทุกครั้งคือกินแบบ หมดทุกที่เลยนะคะ ถ้าเหลือเงี้ยเดี๋ยวน้องก็มาเก็บกินเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้นะทุกคนไอซ์จะต้องตั้งกล้องยังไงให้ทุกคนเห็นนะคะว่า ไอซ์จะเคลียร์กรงนะคะทุกคน ไอซ์จะตั้งไว้ประมาณเนี้ย น้องหิวน้ำ จะเปลี่ยนน้ำให้น้องนะทุกคนก็เลยแบบเอาออกมาก่อน อยู่นี่แก ก็คือไม่ได้แกล้งนะทุกคน อันนี้คือจะเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็เลยแบบเอาออกมา อาหารเม็ดนะคะ ก็ใช้เป็นของ Smart Heart นะคะ ทุกคนก็คือแบบใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนไอก็ไปเติมน้ำให้น้องนะคะ คือไออะเติมให้แค่ครึ่งขวดนะคะ เพราะว่าคือถ้าหนักเกินไปอะไอตัวที่รัดขวดน้ำอะมันเอาไม่อยู่นะคะทุกคนไอก็เลย ใช้แค่แบบครึ่งขวดเท่านั้นนะคะ โกโก้ครับ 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 ก็แค่นี้เลยนะคะ จบแล้วจ้า สำหรับการเก็บกรงน้องนะคะ ช่วงนี้มันร้อนมั้งทุกคน ผ้าที่ไอแบบปูพื้นน้องอะ น้องอะชอบเขี่ยออกมานอกกรงนะคะ ไอก็เลยไม่เอาเข้ากรงให้น้องละ อาจจะเป็นเพราะว่าร้อนก็ได้นะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้า ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่ คือถามว่าขี้เลื่อยทำไมไอเอามาวางแค่ตรงนี้นะคะ คือเท่าที่ไอสังเกตอะน้องอะชอบมาอึมาฉี่ตรงประมาณแบบบริเวณตรงนี้นะคะ ที่ไอวางขี้เลื่อยอะ ไอก็เลยแบบเอาขี้เลื่อยมาวางเพื่อซับทั้งกลิ่น แล้วก็แบบว่าจะไม่ได้แบบมีกลิ่นฉี่แบบเหม็นเกินไปนะ มันก็ช่วยได้นะคะทุกคน หลังจากที่ไออะเอาขี้เลื่อยมาวางตรงเนี้ย เวลาน้องฉี่น้องอึอะ คือ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นฉี่หนูแรงอะทุกคน มันก็แบบดูดซับกลิ่นไปด้วย ไอก็บอกเออมันดีนะอะไรเงี้ยทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องแบบโดนแดดนิดนึงเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะทุกคนค่ะ ก็รับแดดยามเช้าไปอีกหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็หญ้าไอก็จะวางให้แค่มุมนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารเม็ด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอาหารว่างพวกอาหารสด แต่ว่าช่วงนี้ไอก็จะให้ของสดอะ คือเป็นแค่แครอทอย่างเดียวนะคะ คือถ้าไอเลี้ยงผิดวิธีหรือว่ามีแบบใครที่เลี้ยงหนูขวัญอยู่นะคะ สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าไอก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะ ก็เลี้ยงตามแบบภาษาไอนี่แหละทุกคน ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ คือดูคลิปคนนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็แบบเอามา adapt ใช้กับตัวเองนะคะ คือเลื่อยตัวนี้ไอไม่แน่ใจว่าถ้าน้องกินเข้าไปอ่ะ มันจะอันตรายไหม แต่ว่าคือที่ถุงเขาก็บอกว่ามันไม่อันตรายนะคะทุกคนค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนหรือว่าไม่อันตราย ทุกคนสามารถบอกกันได้นะ ตอนนี้น้องก็คือแบบเนี่ยพอเอามาไว้ข้างนอกน้องก็มานอนข้างนอกอย่างเงี้ยทุกคน พอเอาให้ในแบบกล่องในรูน้องน้องก็เขี่ยออกมาไม่รู้อะไรนะคะ ก็ครับ ไม่สนใจแล้วทุกคน ปล่อยน้องไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่า เพราะว่าไอซ์ทำความสะอาดกรงน้องเสร็จแล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะคะทุกคนน้องก็อยู่สุขสบายดีนะคะ ก็บางวันก็เอาลงไปรับลมข้างล่างเพราะว่าข้างล่างอากาศมันจะถ่ายเทกว่า แต่ห้องนี้จริงๆอะลมดีมากนะคะทุกคนถ้าเอาไว้แบบตรงหน้าต่างตรงเนี้ยคือแบบลมจะเข้าตลอดนะคะ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นที่แบบ <laughs> รีดผ้าแล้วก็เป็นแบบพวกโต๊ะสนุกนะคะทุกคน ตอนนี้โต๊ะสนุกก็ไม่มีคนเล่นนะจ๊ะ ก็กลายเป็นที่วางของไปแล้วหนึ่งจ้า <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอยากให้ทำอะไรรีวิวอะไรนะคะ สามารถบอกกันมาได้เลยนะคะ
นี่ทุกคน นี่เลยจ้า นอนแล้ว อิ่มแล้ว นอน สบายใจเฉิม
ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามไอกันเยอะๆนะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ไออยากแบบว่าคุยกับทุกคนมากๆเลย ถ้าดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าแบบดูจบกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ชื่อโกโก้นะคะทุกคน น้องชื่อโกโก้นะ ชื่อเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อยเร็วทุกคน บอกกับน้องไหม มาละ บ๊ายบาย